เข้าได้แล้ว อุ้ย หินนะ
กูได้ยินเสียงตุ๊บตามตุ๊บตามนี่เลย
โอ้โหเละเทะเละเทะ
โอ้โหมาเลื่อนรถเลย
เออใช่
ไม่นะ
ออกมาเลือดลด
ไม่นะ64อ่ะ
โอ้โหมีตะไนให้เลยนะตะไนกับขวาน
โอ้โห
สไนกับขวาน
เราเสียงเกมมันดังยังว่า
นั่นดิ มีปืนพกอะแม่ มีปืนพก <laughs> มีปืนพกอะ เนี่ย
โอ้โหเปิดเสียงหนึ่งเลยเนี่ย เบาจัดอะ
ต้องเปิดเสียงหนึ่ง
เวล
มันดัง
ไปเอา
นี่เลยเปิดเบาๆ
เดี๋ยวเสียงมันดังเกินใช่ไหม
เออ เออ
<laughs>
แล้วเราต้องเพลงต้องคลิปเพลงบางอย่างไว้หน่อย
อืม
เพลงที่นาชอบเลย
แต่คุยจังเงี้ย
เออไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้าจำ XY ตอนแรกว่าเพลงอะไรอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ Around the World เนี่ยนะ
Around the World ใช่ เจอแล้ว เพิ่งจะหาเจอ
อืม OP หนึ่งเลยป่ะใช่ป่ะ
ของไทยนะจ๊ะ
อ๋อ
จริงๆมันเป็นของ Black and White อันเนี้ย จะรู้จำได้
มีแล้วช็อตกัน
เออดีเหมือนกันนะเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวทนายอ่ะเย้เย้เย้ เอ้ยทางแก๊สว่ะ
อืมถังแก๊ส ยิงทีบึ้ม
เอ้ยติด กูจะออกตัด
เอา
<laughs>
กูจะออก
ติดนะ
<laughs> ออกกันแล้ว
โอเค <laughs> มอสเมื่อกี้มอสติดอะไรอะ
ไม่รู้แม่งมึงทำหลุมให้ตกไปอ่ะไอ้เลือด ข้างรถอ่ะ
ข้าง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 รถอะ
ใช่
เข้าท่อปะใช่ไหม อือหือ เปิดประตูอ๋อต้องกดค้างด้วย โอ้โหบอทโดนเล่นละ
เอาละเรียกอันนี้ไปแก
โอ้ดูดิตอนนั้นเรียกเวฟอะไรวะ คนอะไรกันวะเนี่ยนี่แต่เวฟ
เอาบอทลวง
ข้างบอร์ดโดนอะไรอ่ะ
โดนลุมทึงอยู่เนี่ย
มันยืนโง่
<laughs> ช่วยบอทอยู่เลย
ปล่อยแม่ง
เปิดเสียงเพิ่มนิดนึงให้มันเบาเกิน
อือฮึ กระสุนระเบิดด้วย อืม
<laughs> กระเด็น
มีทางขึ้นนะ
ว่าได้ล้มอีกรอบนึงแน่เลยบอทเรียบร้อย
ให้มันแดงไป
ข้างบนมีกระสุนข้างบนตรงนี้มีกระสุน
โอเค
อี อี
ตาหน้าขึ้นมาเลยฟันทิ้งหมด เข้าไปสู่ข้างในเลยมอน
Hey, get your ass up now! Come on!
All right, thanks.
Always.
เดี๋ยวก่อนนะเพิ่งสังเกตนี่กูลืมเอากระเป๋ายามาใช่ไหมเนี่ย
มาแล้วจ้า
<laughs> ช่างมันเงิน
คือ
โอ้ข้างในเยอะ ลักกี้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ที่ขวาแล้วยังโดนเลย แต่เร็วเกิน
เวอร์ เอ้ยโดนโอ้โห้
โอ
โอ้ยเหี้ยไถหมดเลยสัตว์
ไม่ได้ ไม่ได้คิดขวางไม่ได้อะ
แม่งถ่ายซะโหดเถอะ
โอ้ที่ขวาได้แขนมันต้องเป็นแขนคนไปได้อะ
อืม
โอ้อีกแล้วอ่ะ
เอาอีกแล้ว
กี่ตัวนะเนี่ย
double kill
ตอนอะดรีนาลีนไหม
เออว่ะโอ้มาก็ได้นะ
เผื่อมันไม่ให้ยาไง การเปลือง
โอ้ โอ้กูเดี๋ยวก็ระเบิดไฟ <laughs> อะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยอะไรวะไฟบอมเนี่ยมาร์กิ้งไฟบอล
โอ้
หืมอะไรอ่ะ
มาร์คไฟบอลอะไรไม่รู้เอามาอะไรไม่รู้
คราฟว่ะมีคราฟของด้วย
นั่นดิ
เฮ้ยคราฟของว่ะ
นั่นไง
เอ้ย
เฮ้ยคราฟบ้างคราฟบ้าง ตอนนี้ดีครับให้ดีครับให้ที่มีระเบิดแล้ว
ตะบายครับได้อะไรวะเนี่ย
Yo, we're on the same
เนี่ยก็ได้
อุ้ย
team, aren't we?
เนี่ยตอนนั้นเก็บเลย
โอเคได้แล้วได้แล้ว
ไป
Rochelle, you don't look so good.
จ้า
เฮ้ยเพิ่งมีคราฟด้วยไว้เจ๋งว่ะ
อ้าวแต่ว่าทางนี้ทางคราฟของก็เฉย
Guns here. Later, coach.
รู้สึกว่าจะเป็นอีกทางหนึ่งอ่ะ
ไปฮิวด้วยฮิว
ไม่
ที่ตอนนั้นไปอ่ะพี่แกเหรอ
ใช่ใช่ไม่ใช่ทางขวานะทางซ้าย
ขวาตันเหรอ
อืม ขวาทางมันตันอ่ะ
อ่ะ
วามตีแรงแล้วเกิดมึง
<laughs>
เฮ้ยมีคนเรียนข้างล่าง นี่นะมึง
กดค้างแล้ว เปิดแล้วจ้า
Yeah, I'll take the shotgun.
ได้ช็อตกันแล้ว เฮ้ย เยอะ อืม อืม มากันเยอะ
มีของเปล่าไม่มี มืดแต่มองไม่เห็นเหี้ยเลย
นี่
อุ้ย
โอ้ย
มืดมิดมืดมิด
เบาจัง
เฮ้ยมอสมีให้กดตรงนี้
บ้าผมมันไม่ดูแลกดไปเลย
ปุ่มอะไรอ่ะ
ไม่รู้
กดก่อนเฮ้ย
Engine Start อะมันให้สตาร์ทเครื่องอะ
Unreal Engine Start อะนะ
กดแล้วไงต่อ
นี่ไงงานดึง
มีสองฝั่งนะคล้ายๆเครื่องปั่นไฟปะ
น่าใช่นะมี
เดบาย
generator อยู่ข้าง แทงมาปะวะทำไมมันสั่น
ดอลฟินนิ่งว่ะเขาวางเงี้ย
ไม่รู้ว่าปลาขอปลาระเบิดนะ
ไอ้ โน้นปะ ประตูใหญ่ตรงนู้นน่ะแหละมอสประตูใหญ่ทางขวามือนั่นแหละ
เออใช่ใช่ใช่
มีฮัน เจ้าขวานดักบันไดให้นะ
ก็เลย
อืม
ไปไหน Smoker
Smoker
Smoker Hunter ไม่สามารถได้วะ
อ๋อตำรวจ
Hunter Hunter ตาย
ตายตายที่ไหนอะ
โอ้โหเฮียบูฮาวายเต็มจอกูเลยสัตว์
เออบูฮาวาย
เออนี่ลงสีเลือดเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินบูฮาวายไป
อ๋อ นึกถึงโดโรโรขึ้นมาทันทีเลยอาโลฮา
ใช่ ฮาวาย
อาโลฮา
มันจะมาไม่มีวันหมดเลยป่ะหรือยังไงเนี่ย
นั่นดิ
ลองยิงไปเรื่อยๆดูก่อนไหมล่ะ
ไม่ว่าจะ
เราวิ่งไหมเราวิ่งไปก่อนไหม
เออไปไปไป
หมดแล้วนี่
ประตูใหญ่ตรงนั้นป่ะมีบันไดขึ้นไหม
นี่ไงประตูใหญ่
โอ๊ย
<laughs> หมดแล้ว
นี่ไงจริงด้วยไอ้สัตว์ เอาหมดพอดีเลย
เฮ้ยเปิดได้เปิดได้แล้ว ตุ้มอ่ะไม่ใช่
มียูซี่
เย้อยู่ซี
ยิงไม่ได้
โอ้โหน้ำสวยจัง
เวบี
ก็ทำไมเป้ามันไม่ตรงวะ
เลย
ไม่รู้ดิ
กระสุนลูกซองนี่ safe house อยู่เนี่ย
โอ้
โอ้ยยิงทิ้งเลยเหรอ
ยิงกล้องทิ้งเลย เดี๋ยวมันเห็นเรา
เออ
อ่ะ
อ่ะเอาเปิด
Hey, safe house.
โอเคได้แล้ว
Quit screwing around. Get inside.
เงอ
ไม่มีเป่ายาให้เหรอ
ไอ้นี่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 เป่ายาอยู่นี่
Don't forget to close the door.
โอเค อ๋อมันให้แค่2อัน
ว้าย
นั้นด่านนี้หมดก็ไม่จำเป็นแล้วล่ะงั้น ให้มันแท้งอย่างเดียวพอแล้ว
ให้
แล้วก็ตาย
แค่เราก็ลำบากแล้ว
ให้ ใช่ แถมให้มาแค่สองอันด้วย
แสดงว่ามีตั้ง2อันตั้งแต่ต้นแล้วตอนนั้นตอนเริ่มมาก็มีแค่2อัน
น่าเด็
อ๋อ มาถึงก็ให้แค่สองอัน ทุกที่จะมีสี่เนาะอืม
ใช่
ใช่แมปเลย
บางแมปไม่เป็นติบ
โอ้แต่แมปนั้นนะให้เยอะจริง แต่ล้มรัวจริง
ใช่
อือหือห้าเวฟเลยเหรอ
หมดแล้ว แต่แรกก็แป๊บเดียวเองนะเนี่ย
ใช่
ถ้าพอพื้นที่เต็มก็หยุดอัดแล้วก็ค่อยไปอัดใหม่ก็ได้
อือฮึ
ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ย เฮ้ยทำไมเสียงมันเท่งวะ
ประตู
เสียงเพลงอย่างเท่เลย เฮ้ยครับ ครับครับ
ไอ้เหี้ย
ครับบอกงั้นปิดก่อนปิดก่อน
ขอครับไปดิ
ครับอะไรกันทีเนี้ย
ดูซิว่าจะได้อะไร
ประตูทางซ้ายไปได้นะ
แล้วมาคำอะไร
ไอ้ทางขวาทางขวาไปได้
อะไรอ่ะ
ไฟบอก
อ๋อนี่มีอยู่แล้วนี่มีอยู่แล้ว
อ่ะ
ไม่เอา
ถ้างั้นเก็บไอ้นี่ไปกัน ไปบอม
อุ้ย
เอา
โอ้โห
ขี่หัว โอ้น้ำ
โอ้ยห่า
เฮ้ยตรงนี้มีปุ่ม
คนเลย
กดทำไมวะ
กดเลยกดเลยกดเลย
อ่ะถ้างั้นกดเลยกัน
เพราะประตูบานนี่แน่เลย
ลิฟต์แน่เลย ใช่ไหม
ใช่
เต็มแล้ว
ใช่แล้ว
มันเป็นลิฟต์หรืออะไรอ่ะ
จะขึ้นมันมาแล้วกลางจอ
อะไรอ่ะ
น่า
โอ
นี่มีระเบิดให้ที่ปาก่อนไหม
้
เอาเลยนะ
มอสถอยมาเลยถอยมาเลยตรงมอสที่ปาตรงมอส
เอาเต้ตัด
Boomer ยิง Boomer ให้ละ
มาได้
โอเค ให้แล้วกัน
อี อี
เกียร์
อี อีเอาไม่หมึกหมด <laughs> reload ก่อน
จอสั่นแสดงว่าประตูเปิดไปใช่ไหมตรงนั้น
น่าจะเปิดแล้วเดี๋ยว
เปิดแล้วเหรอ
ใช่
แสดงว่าปุ่มเมื่อกี้ก็ไอ้นี่ใช่ไหม
ถูกแล้ว
ปุ่มประตู
ใช่
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อือฮึ
โอ้โหเลี้ยวทางนี้ดีกว่า แล้วกูจะเห็นไอ้สวัมไหมเนี่ยไอ้เหี้ยแม่ง
เลี้ยวขวา
ไม่มีทางเลี้ยวอีกแล้วอ่ะ ขอไปเช็คให้เผื่อมีของ
ทางไป ทางลงไปอีกทางก่อน
เฮ้ยมันน่าจะเป็นทางยาว
อ่าติดเลย
มันเชื่อมกันทางนี้
เฮ้ยโดดโดดโดด
เยอะเยอะเยอะปักหลักปั้นก่อนเยอะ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 
ปาระเบิดไปแล้ว
โอเค
ไม่เอาไม่ให้ไม่ให้ ดูมันมาเลย
ทางนี้ป่ะทางนี้ป่ะ
โอ้เกือบ
โหเยอะมากอ่ะ
ทางเนี้ย ทางนี้ซูจะมีลวดหนามพัง
แต่ถ้ามีเยอะกว่ามีเยอะอีกปลาระเบิดเลยนะ
อืม
หมดแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขึ้นมาเอ้ยมันให้เข้าไปในใต้ท่อนี้ทางออกไปนะ ขึ้นข้างบนไปเอาของก่อนตอนนั้นขึ้นมาก่อน
ไป
นี่ไงกระสุนเก็บแล้ว
อ้าว
กระสุนพิเศษด้วย
ว้ายบอดประโยชน์แค่อะไร
อี อีบอทช่วยขวางให้ไงคิดในแง่บวกไว้
บอดไม่ได้ทำไม
อย่าลืมเก็บกระสุนไฟนะ
ได้ ได้
ประโยชน์มันต้องมีให้
เอาแล้วกูไปหยิบกระเป๋ายาใครมาเนี่ย
เราเนี่ยแหละ
อือฮึ
แม่งเก็บไม่ได้ใช่ไหมเด้อ
นี่ไปเก็บกระสุนแล้วทำไมกูออก
ทำไมจะเก็บกระสุนจากกระเป๋ายาทำไมเราจะเก็บกระเป๋าจะไป
ไม่ได้กระสุนไฟอ่ะมันอยู่ตรงกระสุนไฟอ่ะ
ใช่เราเก็บไม่ได้นะ <laughs> เราเก็บไม่ได้
เราเก็บไปแล้ว
เหี้ยอะไรไม่รู้
นี่ตานัด ลงท่อตรงนี้
หืม
นี่ตรงนี้ตรงนี้
ไหนวะไหนวะ อ๋อนี่อ่ะคิดว่าลงตรงนู้น
แอะอีกแอะมึงไม่ต้องเลยทา
เอา
Hunter อีก
Hunter อะ
ที่รอคลิกขวาเลย
Hunter ก็ชาร์ Charger มาก่อนใช่
เออว่ะ Charger มาก่อนบอกว่าวะ
มอส มอสโดนไปสองทีแล้ว
ไม่เอาอะ เปิดมากันมากัน
นี่โดนต๊อกไปสองทีแล้วเหมือนกัน
อุ้ยโอ้โหเกือบโดน
ไปอ่ะตายอ่ะมาไวไปไว
นี่เกือบโดน Charger เมื่อกี้
หลัง
เอ๊ะ
ผมบอดยิงหมดแม็กเลยฮะหัวทิ่มเลยมึง โอ้ยตบแรงจังวะ
แรงดิ เอาเรียบร้อยล่วงมาเลย
ประโยชน์ไม่แค่นั้นแหละ
ปล่อยรอบเลยก็ได้
ปล่อยเขาแทงไป
เราเป็นผู้เล่นจริงๆค่อยๆไปช่วย
ได้เข้ามาตอนเรื่องหนึ่งเนี่ย
<laughs> นี่ไง จากกี้
โอ้หรือแม่งเอากระสุนไฟยิงในน้ำไม่เป็นไรเหี้ยอีก
<laughs> จุดปุ๊บดับปั๊บเลย <laughs> อุ้ย
นี่กูไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย เอาตรงนี้กระโดดไปได้นี่เอากูรัดแม่งแล้วกัน
ก็มีระเบิดไฟบอมเหมือนกัน
เอาดีเลย
Moonwalk อะ moonwalk ผี moonwalk
โอ้ย
อ้าวนั่นเนี่ย แล้วไฟบอมเนี่ย
วนเหรอตรงนี้มีประตูอยู่
ปีติเอง
โอ้ย ลงข้างล่างก่อนไหมข้างล่างก็น่าจะมีของนะ
น่าจะเป็นทางไปต่อ
ถังแก๊สระเบิดประตู
ได้เลยอุ้ย
เฮ้ยมีปืนซ่อนอยู่ตรงอ๋อ crowbar มาเก็บ crowbar ใครไม่มีตีใกล้อ่ะ
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว ออกมาข้างนอกแล้วนี่หว่า
โอ้ยมืดมากเลยว่ะ
นั่นดิ
ปรับเป็นใน Windows ไร้กรอบมันเลยเป็นอย่างเงี้ย ปรับแสงไม่ได้
ใช่ใช่ใจด้วยนะพวกเรา
เขาวงกตปะเนี่ยทางขวาทางซ้าย
โอ้โหคนมาก
ครับ
นี่ฉีดอะดรีนาลีนวิ่งเลยนะงั้นอ่ะ
อุ้ย
อะไร
โอ้ไม่ทันเฮ้ยทำไมมันคุ้นจัง
ไม่รู้อะไม่เคยเล่นนะ
ไม่มันมีด่านมงกตอ๋อเป็นน่าจะเป็นด่านมงกตแบบแจกฟรีเขาน่าจะมีกันทุกด่านแหละเดี๋ยวถ้าเอามา
คิดว่าไงนะตอนคิดว่าไงอะเมื่อประตูเปิดไปได้เราฟันเข้าไปได้อะเงี้ย
เนี่ยเหมือนเลยเนี่ยตรงเนี้ย เหมือนด่านที่เคยเล่นกันแล้ว มันแค่เหมือนเฉยๆเอ้ยมีของอยู่มุมนี้มีทำไมเนี่ย ปืนพกก็งานหนึ่งเนี่ย โอ้นี่เต็มเลย
ตรงนี้มีปืนพกเว้ย
เออ
มีรถนะระวังรถนะ
ปืนพก
กูยังไม่อยากล้ม
อุ้ย อืม พยายามเออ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 
เอ้า ใครโยนแล้วมาให้นี่วะ
ไปครับ อ้า
โอ้ย
นี่กินไปแล้วอ่ะ ตามคลิกตีผี
อะไร
อือฮึ
แต่ว่ามีตัวอะไรตาม
เนี่ยนะโอ้ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วแจ็คพอต
<laughs> สามครั้งแล้ว นี่นี่นี่มอสมอส
เอาประตูหนีบ
มันไม่ใช่การ
เอาลนปิดก่อนเข้าไม่ได้โอ้โห
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอะไรระเบิดใส่กูเหี้ยอุ้ย
แค่ไม่ได้ยินเสียงเพลงฟัง
อะไรวะน่ะ
ชอบเซฟว่ะ
ถ้ามันเอ้ยเข้าไวดีนะ
ใช่
เดี๋ยวนะเรายังไม่เคลียร์เปล่า
เท้าปลอม
เพิ่งรู้
กล่องกระสุนระเบิดกระสุนระเบิด
ด้วย แต่
โอเค คิดว่า safe house ปลอมซะแล้ว
วิ่งออกมาตีกูด้วยเมื่อกี้
<laughs> คิดว่าจะเป็น safe house ปลอมซะแล้ว
โอเคซาโตชิแห่งเมืองวาสลาชาว
เออหน้าเป็นไงล่ะครับ
ซา ซาโตชิหน้าเหวอพร้อมกับปิกาจู
ใช่เมื่อทำแซดลิงหายอะ <laughs> อ๋อแล้วคิดไงการที่ยาไปอยู่ไหนวะ
ใครมองเห็นนี่ก็ต้องเหวอ
อะไรยางอยู่ไหนวะเนี่ย เอาบอลไปเอาไปแล้วอ๋อนี่ไงกัน
เฮ้ย ตรงนี้มี shotgun combat
ยาสยาม
นี่กำลังมานี่กำลังโหลดแป๊บนะ
เอายาครับ
ช้าหน่อยช้าหน่อยใช้จานหมุน ไม่ได้ใช้ SSD M.2 ช้าหน่อย
เอา จ้ะ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยหลานร้อง
Let me use this health kit on you.
เอาบอลไปเอายาไปเยอะ
โอเค เรียบร้อย โอเค ไป ทางไหนวะ
หลานร้อง
ใช่เหรอ ใช่ไหม
ใช่ปะเนี่ย
เออ ไม่รู้ว่าลงไปละ
เอาไม่ใช่กะลีอะ
อือ
ก็ใช่แหละมันไม่มีทางไหนแล้ว
อืม
ตั้งหลักก่อน กูโดนอะไรตีเลือดลดเหลือ75เนี่ย
ตอนนั้นจริงไง
เปล่าเปล่า กูยังไม่ทันยิงเลย โอ้ย โดนแล้ว โอเค อืม แจ็คกี้มาขี่ ไปทางไหนต่อ อุ้ยติด เฮ้ย ติด
เราจะออกได้ไหมเนี่ย ออกได้ออกได้โอเค
น่าจะไปทำถนนป่ะ
ลองดูลองดูลองดูก่อน
อ้าว
โอ้ร้องเนี่ยร้องยาวเลย
ไป กระโดด เออ ใช่
อะไรวะ
น่าจะใช่แล้วแหละ ตรงนี้หรือเปล่า
ไอ้เชี่ยนี่อยู่ได้ไอ้สัตว์ ไม่นะมึง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาแต่ลงมัมมี่เนี่ยแน่ยิงยากเหลือเกิน
แต่คนไลท์ด้วย
กลมกลืนด้วยสมศรี
<laughs> ยิ่งยากยิ่งยาก อือฮึ มอยเขาเข้าไปสั
ไม่
บผีโอ้โห โอ้ยโอ้ย
มันอยู่นี่อยู่นี่
โอ้ย นั่งอย่างเงี้ยแหละโอ้ยโดนแล้ว
โอ้
เดี๋ยวนี้นั่งอยู่เฉยๆนะ
โดดขึ้นไปบนโต๊ะก็ได้นะพี่จริง
เออล้ม
แต่นะถ้าข้างหลังแต่มันมีนะอยู่อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันมีทางอยู่
เฮ้อรู้เข้า
อีหวดแม่ง
อะ
หวด
อุ้ยโอ้โหเหี้ยมืดแต่วันนั้นขอปรับเป็น Windows ไอ้กลับเป็น
Go for a nap right now.
Windows ก่อน
โอเคได้ได้ได้
เอาเลย
เต็มจอก่อนไม่ได้มืดเกินมันไม่เห็นอะไร เลย
thank you bot
มันห่วย
Much, much better now.
ตอนไหนมา ตอนไหน
ไปทางไหนต่อทางนี้เป็นทางที่เรามาใช่ไหม
ฮะ ตรงไหนวะ
เดี๋ยวดู
ฮะ
เอาเชื่อมกันด้วย เชื่อมกันแล้วผีมาจากไหนได้วะ
ขอเบาไมค์ก่อนจะเสียงหลานเข้า
โอเคได้ได้ได้
ตอนทางอ่ะ
หลานร้องหลานร้อง
อือฮึ
โอ้ทางไหนวะเนี่ยเอาดิ
จัดไปจัดไป
ปรับจอทีเดียวกูหลงเลยอ่ะ
อี
เอ๋อ
เฮ้ยห้องส้วม
ภาพมัวต้อง
ใครสนใจไหมอุ๊ยมีอะดรีนาลีนอยู่ในห้อง ส้วม
Adrenaline shot here.
อ้าวหาเอาไว้ขีดทำแล้วนะเรา
<laughs> จะเรียกว่าไงเดียวไวอาก้าป่ะใช่ไหม
อุ้ย โอ้โหกระสุนระเบิดโดนตัวเอง
โธ่
ไวอาก้า
ฮะ
เอาเปิด
ไม่มีอะไรไม่ให้เปิดเหรอ
อี วิ่งวิ่ง
เออลุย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 
อี อี
ตัวอะไรแกตัวอะไรร้องแก
นี่ไง
ปรากฏว่าเบนร้อง
เอากูฟัน หลุดไปเลย
อือ
เฮ้ยโอ้โหโดนคู่เลย
โอ้ยโอ้ย
ครั้งโอ้ยโอ้บึ้มทิ้งเลยเหรอโอ้โห
เอาไม่ใช่กูยิงโดน มันไปโดนเข้าเลย
สวยละเดี๋ยว
ไม่ตาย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 
เพราะมันจะหมดละ หมด
อีหวด
โอ้มีในสองถังอีกเหรอ
กระแทกกระแทกไปก่อน อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
อย่าไม่อยู่ไง
หวดเข้าไป หวด หัว
อยากจะมาตีกูอีก
นี่ <laughs> ปิวเลย
โอ้โหติดบั๊กละมึงเสร็จกู
<laughs> ต้องไปสู่แสงสว่าง
ความมืด
อู้แสงสว่างโคตรแสงสว่างเลยกูบอกเลย แสงสว่างแสงสว่าง
โอเค
โอ้
เอ้าวิ่งทะลุต้นไม้ได้เฉยเลย
ยิงโอ้โหบึ้ม
ไอ้ตาลัดอ้อมทางนี้ยิงได้
ได้ เดี๋ยวขอยิงตรงๆก่อน
โอ้ยิงโดนมอสใช่ไหม
อ้อมไปดิ
เออตาย
โอเคตายไป
โอเคตายแล้ว
<laughs>
<laughs>